สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม และแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับ เข้ามาพบกับบรรยากาศภายในร้านของ บาร์ เจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งอยู่ที่ถนน สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหก นะครับ พระประแดงเป็นร้านอาหารของ พี่วิทย์ไฮเปอร์นะครับ แต่วันนี้เรา มาจัดงานกันนะครับ โดยเฉพาะเป็นวันเกิดของคุณหยาดนภานะครับ ซึ่งบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าไปชมภาพบรรยากาศได้เลยนะครับ ณ เวลานี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของหยาดเองค่ะ หยาดกับขอบพระคุณเพื่อนๆที่ร่วมกันจัดงานวันเกิดนี้ให้หยาดนะคะ อ่า ขอบคุณดาราทุกท่านที่มางานหยาดด้วยค่ะ และเพื่อนๆสายการบินไทย แล้วก็หลายสาขาค่ะ ขอบคุณมากๆ วันนี้แบบ ดีใจซึ้งใจมากค่ะ ที่เพื่อนๆรักและแบบ เอ่อ เป็นปลื้มเพื่อนแต่ละคนนี่แบบคบกันมาสิบกว่าปีขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ หลายๆคนที่มาวันนี้ ก็ ให้รับความสุขความ อะไรอะ รับพรที่ทุกคนให้หยาดมาให้พรนั้นกลับไป กับท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค
สวัสดีครับพี่หยาดฟ้าครับวันนี้ผมอั๋นอัครินทร์พงษ์พันธ์เดชานะครับหรือว่าดรอั๋นก็เป็นตัวแทนบริษัท เอ็ม ซี เอ็ม ของน้องส้มนะครับซึ่งเราก็จะมี โครงการโปรเจกต์ที่จะทำภาพยนตร์ด้วยกันในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หยาดด้วยนะครับว่าเป็นวันเกิดแล้วก็ขอให้พี่หยาด จงมีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพแข็งแรงอ้าว <laughs> สวัสดีครับก็ขออวยพรให้พี่หยาดนะครับ มี สุขภาพแข็งแรงสุขกายสบายใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องและโปรเจกต์ที่เราจะทำด้วยกัน
โดยเฉพาะเรื่องหนังฟอร์มยักษ์
ก็ ครับ ครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับพี่ครับ
ค่ะปัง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 
ครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมาก ครับ
ครับสวัสดีครับผมสังดอกสะเดาครับวันนี้ก็
สวัสดีนะคะ
มาแสดงความยินดีและก็มาแสดงความอะไรนะ Happy Birthday เป็นวันเกิดของคุณหยาด เออซึ่งเราได้สนิทสนมกันคุณหยาดนี่เป็นผู้จัด
จัดหนังจัดละครค่ะ
นักแสดงจัดละครสร้างหนังส
มันผู้จัดการดารา
มานานแล้วด้วย
อ่า ครับผมรู้จักกันมานานแสนนานก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วม Happy Birthday ของคุณ หยาดนภาก็จะขออวยพร ให้ คุณหยาดจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้เป็นที่รักขวัญใจใครทั่วล่า
จิตเมตตาปานีมีแจ่มใส
ขอวอนเทพโพงามอำนวยช่วยอวยชัยอะไรอ่ะ
เทพอภงามมามาหาพ่อเหรอ เอาดีๆวันนี้วันเกิดพี่หยาด
เอาเอาเทพ เอาเทพธรรมดานะ
เทพเทวดาธรรมดา
ขอวอนเทพอำนวยช่วยอวยชัย ปรารถนาสิ่งใดสมใจเทิน
สมใจพี่หยาดเชิญ
สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอืมก็อวยพรเป็นภาษาบาลีแนะนำนักร้อง ในค่ายของผมที่ปั้นเองครับ
ค่ายอะไรคะ
หยิบยืมภาพยนตร์
โอ้
ค่ายค่ายหยิบยืม
หยิบยืม
ใช่แล้ว
หยิบยืมเขามา
ครับผม นักร้องสาวเสียงกำมะหยี่ครับ โสเพณีศรีสำเพ็งครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
คู่หูคู่ฮา
คู่หูคู่หาค่ะ
ใช่แล้ว
เจอเราที่ไหนหาที่นั่น
ครับ
ขอบอก พ่อจ๋าแม่จ๋า
อืม อีตาบ้า
การันตี
ครับ สวัสดีครับ ผมไว้กุณวัฒน์บัวเจริญนะครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดของพี่สาวของผมนะครับพี่หยาดนะครับ ก็อยากจะอวยพรให้พี่หยาดนะครับ อ่ามีความสุขมากๆนะครับ สมหวังทุกประการเลย แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไป แล้วก็สวยแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอให้สวยให้รวยตลอดกาล ไม่มีแก่ เอ๊ะแต่แก่ก็ดีนะ มันจะได้รางวัลที่หนึ่งไง รางวัลที่หนึ่งได้แก่
อ๋อ
<laughs> แก่ละดีแล้วเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะแก่ก็อายุยืนตลอดไปก็แล้วกัน ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ย่างห้าสอง
ย่างห้าสิบสองโอ้ ครอบครัวมีครอบครัวแล้วหรือยังพี่หยาด
ยังไม่มีค่ะโสด
สาวโสดครับสาวโสด
โอ้ทำไมไม่รีบหาล่ะ
มันหาแล้วมันหาไม่ได้
เขาบอกยังหาไม่ได้
มันเยอะเกิน
เยอะเกิน
เลือกไม่ถูก
เอาผมก่อนได้ไหม
ใจเย็น
ใจเย็นนะ
อันนี้คิวยาว
อ๋อไม่ไม่ต้องกะกระเฮี้ยนกระหือรือใช่ไหม ไม่ไม่ต้อง เออเอ้ยอะไรนะ
คนเดียวเนี่ยเลี้ยงให้รอด ระดับพี่หยาดไม่ต้องเอามา
สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday น้องรัก น้องคนสวย น้องคนเก่ง น้องเลิฟ ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวย เก่งอยู่แล้ว ขอให้มีร้อยล้านพันล้าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังนะคะ ดีใจด้วย คนเก่งด้วย เดี๋ยวมาบริหาร อ่าอสังหาช่วย น้องเก่งมาก ว่าจะให้น้องทำไอ้ ตั้งค่าย ตั้งค่ายเพลงให้หน่อย นะ ขอให้น้องเพลงเฮงปังปังรวยรวย เก่งอยู่แล้ว ขอให้รวยกว่าเก่ายิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ขอเฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่หยาด ก็ขอให้พี่หยาดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ได้
ขอบคุณค่ะ
แฟนเร็วๆนะ
สาธุ ไหนบอกจะผูกโบมาให้ไงวันเนี้ย
อ่า
ผูกไม่ทันเหรอ
คือแหม่มยังหาไม่ได้เลย <laughs> จะหลอกผู้ชายไว้พี่หยาดก็แบบ ตัวเองยังเอาไม่รอด
เอาเป็นโสดคู่กันตลอดไปเอ้ยเป็นโสดสามสาวเลยนะเนี่ย เออวันนี้สามสาวนี่ก็โสดนี่ อันนี้โสดพี่ใหญ่
ค่ะโอ้นี่ไม่สุด นี่ไม่เสอ
อันนี้โสดพี่ใหญ่ อันนี้พี่กลางนี่น้องเล็ก โสดกันหมดเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรเก่งนะคะ วันนี้มางานวันเกิดพี่หยาดพี่สาวสุดสวยค่ะ ก็วันนี้ขออวยพรให้พี่หยาดมีความสุขมากๆ รวยวันรวยคืน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวเราด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อ้อด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่อ้อด้วยค่ะ
พี่อ้อพูดอะไรกันพี่อ้อก็ขอให้น้องเลิฟทั้งสองคนสวย สวยๆรวยๆปังๆเฮงๆสมหวังทุกอย่างนะคะ แข็งแรงแข็งแรง ดีใจกับน้องหยาดด้วย
สวัสดีครับ ผมใหญ่อัศวินวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นวันเกิดพี่สาวผม ซึ่ง วันนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า และก็คิดสิ่งใดขอความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สาธุ
สาธุขอบคุณค่ะ วันนี้พี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอให้คุณหยาดนะคะ วันนี้วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุข สุขสดชื่นสมหวังนะคะ สั้น ๆนะคะ แล้วก็สวยตลอดกาลค่ะ
อ่าขอบคุณมากค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ที่พี่อ้วนมานะคะ พี่อ้วนไม่ธรรมดาค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
เพื่อนตัวใหญ่
พี่อ้วนสวยมากวันนี้ ค่ะ อ่าพูดเลย
สวัสดีครับ ในวันนี้อ่าเนื่องวันที่ สามสิบเอ็ด อ่ากรกฎาคมนะครับ ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดคุณหยาดนะครับ ก็ผมบอสนะครับ พร้อมด้วยอ่าอันนี้พี่ยงยุทธนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้คุณหยาดมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสวยขึ้นตลอดไปนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ อ่าพี่พี่ยศต่อเลย
ขอบคุณครับ ขอให้พี่หยาดมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ร่ำรวยรวยคิดอะไรสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบขอบคุณพี่บอสขอบคุณพี่ยุทธนะคะ
ครับผม ครับผม
การบินไทยค่ะ รักคุณเท่าฟ้า ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Daravariety วันนี้ Happy Birthday พี่หยาดนะครับ มาเลี้ยงที่ร้าน เพื่อนๆเต็มเลย ลูกค้าก็เยอะ ขอบคุณสุขสันต์วันเกิดพี่หยาดด้วยนะฮะมาวันนี้แจ่มเลย
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่นิดมาก ๆ เลย ให้ไวน์ให้เค้กด้วย ลดเปอร์เซ็นต์ให้อีก ปีหน้ามาใหม่
ได้ขอบคุณทุกๆปีแล้วกัน ขอให้สวยวันสวยคืนเฮงๆนะครับฝากด้วยนะครับ เชิญได้ที่ เจ็ดสิบหก บาร์ สุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหก พระประแดง มาเจอร้านผม
โอเค
ฝัน อยากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้ขาวพัน ที่ฉันอยู่มา แต่ที่นี้ละสิ่งนี้เป็นที่ต้อยต่ำ วัดโพธารามที่อยากจับสวยงามสง่า หลวงปู่เปียงนี้เป็นที่สักการะบูชา ลูกคอดีด้วย ชั่วครา ไปน้องช่วยมา วัดโพธาราม โอเค ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปทางไทย ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี อหลวงปู่ช่วยทีและช่วยที วัดโพธาราม
ตบมือให้พี่สังหน่อยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างพี่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณหยาดนภา
คุณหยาดนภา
ใช่ครับ
ครับผมผู้จัดละครผู้
ครับผม
อำนวยการสร้างภาพยนตร์
ใช่
ครับ
เทียบเลย
พาให้เรามาได้รู้จักกันตรงนี้
ตรงนี้อะไร
ตรงนี้
ทำไมผิดสิ่งไม่ต้องรู้ด้วย
เออรอเรือชัดมากเลย
ชัดเจนมากเลย
นี่เป็นคนเขมรไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หน้าตาหน้าตาไม่ใช่เขมร
คุณดูตรงไหน
คนเขมรไหมเนี่ย
คุณดูตรงไหน
โอ้ยเหี้ยเสียงเหมือนขนาดนี้
ดูตรงไหนว่าผม
โอ้ยหน้าออก แนวแนวเชียงใหม่ด้วยมันมันอะไรออกกันตรงนี้บ้าง
เชียงใหม่เหรอ
ความจริงแล้วผมกับพี่วิทย์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ ครับ เหรอ
อ่า
สมัยก่อนเราต่างคนต่างก็ยังไม่ดัง
ใช่ครับ
อ่า
เราเจอกันที่ไหน
ปิ่นเกล้า
ใช่ครับ
เราจะยืนรอรถเมล์กัน
ใช่ครับ
อ่า
คุณวิทย์เขาก็แต่งตัวสไตล์นี้
ผมชอบเขาด้วย
ครับ
ส่วนผมนี่ใส่สูทผูกเนคไท
เออขึ้นรถเมล์ด้วยโอ้โหใส่ส่วน
เออ
ขึ้นรถเมล์ครับครับผม
อะไรวะ
เจอกันที่ไหนนะ
เฮ้ย ไซมอนน่าจะไปเรียกมันไปไปขับที่ไป มันว่าอะไรพี่
มันบอกเจอกันแล้วทรงจอยมันว่า
เออ
ยีคุณมาพูดอย่างชนีได้อย่างชไหน
ยี่สิบอัพเลยใช่ครับใช่
ตอนแรกจะสวัสดีว่าสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่
โอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้พี่พี่พี่
ดูแล้วน่าจะ
สวัสดีน้องๆดีกว่า
น้องๆหมดเลย
น้องๆ
บางคนก็รุ่นลูกหกสิบแล้วไงปีนี้หก
ใช่แล้วน้องๆไม่เคยไม่เคยดูตลกรุ่นพี่เขาย้อนกลับไปดูใน
ไป
YouTube พิมพ์ว่า
ฝากด้วยนะลูกนะ
สัง
สังดอกสะเดา
สังดอกสะเดาเล่นหนังโป๊เรื่องอะไรบ้างนะ
ใน TikTok ก็มีเยอะคลิปฮาฮาอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไร
สังดอกสะเดาเล่น วิดีโอโป๊เรื่องอะไรบ้างพิมพ์เข้าไปดู
มัน มันก็มีเป็นบางเรื่องจะบ้า
ยังไม่มีใครผู้เป็นผู้กำกับผู้สร้าง
อ๋อเหรอ นะ
รอรอพี่วิทย์รอพี่วิทย์
ใช่ครับผม
รอพี่หยาดเขาสร้าง
ได้ได้เลยฮะ
ครับผมก็จะสร้างก็ วันนี้มาอัดรายการโจ๊กตัดโจ๊กก็อย่าลืมติดตามชมเดือนสิงหาออกอากาศ
อ่ะ ใช่ อ่าฝากพี่สั่งด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว
สนุกแน่นอนเจอพวกเรา
วันนี้แบบ วันนี้วันนี้มามา sample เฉยๆขำๆมาในงานพี่หยาดก็อวยพรให้พี่หยาดมีความสุขมากๆวันคล้ายวันเกิดด้วยอวยพรหน่อย
ครับก็ ก็ขออวยพรให้พี่หยาดของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่เกิดวันนี้นะครับก็ขอให้
ครับ
มีความสุข
เกิดวันนี้ด้วยนะคะ
เย่
รวมน้องๆทุกคนที่เกิดวันนี้
ด้วย
ก็ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญ
จ้า
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
จ้า
ขอให้เป็นที่รักขวัญใจใครทั่วล่า
จ้า
เมตตาปานี
จ้า
แจ่มใส
อ่า
ขอวอนเทพโพงามอำนวยช่วยอวยชัย
มาทำไมเล่า พี่เทพก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่มาทำไม
โพงามเอามาทำพ่อเหรอ
พอแล้วก็ให้พี่มีความสุขมากๆเนาะ
ขอ ขอวอนเทพอำนวยช่วยอวยชัย โพงามไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ขอวอนเทพอำนวยช่วยอวยชัย ปรารถนาสิ่งใดสมใจทุกประการ
ที่
หลายโต๊ะหลายโต๊ะ
วันนี้วันเกิดคุณกุ๊กกี้
ครับผม
คุณกิ๊กคุณหยาดคุณบาสคุณตุ้ย เย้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 
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด
วันเกิดคุณกี้คุณกิ๊กคุณหยาดคุณฟ้าแล้วก็คุณปุ้ยครับพี่วิทย์อวยพรหน่อยฮะ
อ่า ครับผมก็พี่สาวผมนะฮะวันนี้ก็มาจากที่นี่ต้องขอบคุณพี่หยาดมากๆนะครับมีศิลปินดาราจากช่องเจ็ดรูปหล่อมีพี่สาวตลกหลายๆคนมาอยู่นี้ด้วยก็ขอให้พี่หยาดมีความสุขมากๆแล้วก็คนอื่นด้วยที่มีคล้ายวันเกิดวันนี้
คุณก๊อฟด้วยฮะ คุณก๊อฟด้วยนะคุณก๊อฟด้วย
แล้วก็ ว่าขอให้ได้เจอแฟนรวยๆใหญ่ๆทุกคนนะฮะ เนาะแล้วก็สมหวังทุกอย่างอะไรเล็กๆอยู่ขอให้ใหญ่ยิ่งโตอย่างที่ความสุขมากครับ Happy birthday to you เสียงหน่อยเร็ว ใช่ โยใช่ใช่ใช่ อ้าวสนองเคราะห์นักดนตรีด้วยนะจ๊ะ
พี่วิทย์พี่วิทย์ฮะ มีเมื่อกี้ชื่อตกมี
ก็ไปเดินเดินอยู่เรื่อยไป ไกล ทุกวัน
สุขภาพแข็งแรงเขามีอัศวิน
ฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอ